ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับของเซียนนาดีพารวยนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาเล่นบ้านพ่อแต้มนะครับ มาเล่นบ้านพ่อแต้ม ติดเสน่ห์พ่อแต้มให้ได้บุ ครับสวัสดีครับพ่อแต้ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแต้ม ตอนนี้เฮามาตามเลขเซียนป่าตาลบ่
แม่นแม่นแม่น
ครับ
เมาอยู่น้ำโปรแกรมนี่มัน
ครับเอาน้ำพ่อแต้มนี่ล่ะให้พ่อแต้มเป็นผู้เขียนลงให้นะครับ
มีทุกอาจารย์อยู่นี่ เออ สบายดี
เพราะว่าเซียนนาดีสิเป็นผู้ สัมผัสไปเรื่อยๆเอานะครับให้พ่อแต้มเป็นผู้
อืม
เขียนตัวเลขลงให้ เอฟ ซี เบิ่งไปนำกันนะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับของเซียนป่าตาลนี่
สถิติเออมัน
เซียนนาดีเพิ่นบ่ได้เอาข้อมูลของเซียนป่าตาลมา
นี่นี่นี่
ครับรอบที่แล้วของเซียนป่าตาล
อืม ทั้งลุม
ครับนี่คือของเซียนป่าตาลนะครับรอบที่แล้วโอ้อยู่ บนล่างวิ่งลูดสี่กับเจ็ด
มาแล้ว
ปรากฏว่าหลุดจุดปุดนะครับ <laughs> เอาตามต่อกันอีกรอบนี้เซียนป่าตาลบ่ให้พลาดนะครับ
มาแค่จุดพุดนะ
<laughs> ครับเอามาตามต่อรอบใหม่เนาะพ่อแต้มเนาะ
อืมบิดไปหน่อย หมดแล้วตัวนี้
ครับครับขออนุญาตนะครับเริ่มเปิดกล้องนะครับเจ้าตัวเพิ่นมาพอดีนะครับสิให้เจ้าตัวเพิ่นละเขียนให้
สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ย เอาสัมผัสกันจนล่าแล้วเริ่มเปิดกล้องครับเอามาให้เจ้าตัวเพิ่นเขียนให้นะครับ
พอดี พอดี พอดีเจ้าตัวมา
สม
ครับผม
สมบัติหลายอยู่
โอ้
เอารอบนี้นะครับของบ่าวแหลมการันตีเนาะ
ครับผม
ครับขอให้ปังๆอีกบ่าวแหลม
ครับ มาจะลงให้ตัวเดียวพี่น้องที่ว่าหน่อยโพด
ครับ
ครับเพราะว่ามันสุยมาหลายงวดแต่ว่าด้วยความมั่นใจนะพี่น้องเนาะครับโดย ประสบการณ์ที่ผ่านมานี่ ก็เคย ฟันเข่า ตัวเดียวโดดๆเลยครับก็เลย
เอา
ครับค่อนข้างมีความมั่นใจ
มาสัมผัสตัวเป็นๆครับพี่น้อง
ครับ
ครับผลงานรอบที่แล้วของบ่าวแหลมเดี๋ยวมานำบ่
เดี๋ยวครับมีอยู่มีมีอยู่นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง
ให้พ่อแต้มเขียนจนจบเริ่มเปิดกล้องครับพี่น้อง เอฟ ซี
บ่เฮาบ่นี่นะ เขาบ่ห่วง เขาก็บอกว่าพอดีเซียนปลาตานมา
ครับ
เจ้าตัวมาเอง
พอดีละเจ้าตัวมาเองให้เพิ่นบรรยายสู่ฟังคักๆ
เด้แต่ว่าเขียนไว้ถือเบิดพี่น้อง
นี่
ครับเขียนไว้มันหลายเฮาก็เลือกเอานะพี่น้อง งวดวันที่ยี่สิบเอ็ดครับผมครับ เขาบนล่างเลยครับผมสูตรนี้เขาบนล่างมาตลอดครับผม
ครับ
ศูนย์สาม ศูนย์เก้าพี่น้องเบิ่งงวดที่ผ่านมาคือมื้อคืนเนาะครับเนาะ ครับ คำนวณตะเลขจนจ้อยพี่น้องเลยบ่มีคนหาเขาให้กิน เอา
อันนี้งวดไหมงวดเก่า
นี่งวดเก่าครับพี่น้องคืองวดครับผมงวดของมื้อคืนนี่ครับผม
ครับผม
ครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะครับย้ำความมั่นใจครับตัวเลขแนวทางครับ
ครับ
ที่คำนวณออกมาครับผมสามศูนย์ครับผมหนึ่งหกเข่าตัวกลับนะครับเนาะแต่ว่าเข่าครับพี่น้อง
ครับ
ซึ่งสูตรหวยนี่ถือว่าเก่งครับครับผมเก่งแต่ผู้จับนี่บ่ปานใดพี่น้อง
จับ มันขึ้นอยู่เวลาเราจับเนาะ
ครับแม่นนั่นคือสำคัญเลยเวลาเราจับ ผ่านมานะพี่น้องเนาะครับผม อ่ะจะได้มองเห็น
ครับงวดที่ผ่านมานะครับผลงานรอบที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา ครับ อันเลขสุยพี่น้อง
ครับก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาครับพี่น้องครับ
ครับ สองหก
ที่ให้เขาไปตลอดนี่
ครับสองหก
เป็นไปบ่ได้นะครับ
ครับ แต่ว่า
แต่ละสำนักเพิ่นก็
พี่น้องลองสังเกตได้ครับเด้อพี่น้องจะได้มั่นใจนะครับเนาะครับลองสังเกตกันเบิ่งว่าครับสำหรับสูตรครับผมสูตรเด่นๆเฮาคือเด่นอยู่แล้วครับผม
ครับ
เลขเขาทั้งบนล่างพี่น้องลองครับผมนี่หกนะครับเนาะครับหกหนึ่งครับพี่น้องครับตัวประกบกันเข่าเต็มๆเลยครับหกหนึ่งครับ ศูนย์สามครับพี่น้องครับ เข่าเต็มๆกันเลยครับ ซึ่งสูตรหวยมีเพียงสามสูตรครับ
ครับสูตรสูตรเต็มรอบนี้มีบ่
สูตรสูตรเต็มนี่
ได้เฮ็ดมาบ่สูตรเต็มรอบนี้
มีมีมีครับมีในงวดที่จะถึงนะครับเนาะ
ครับ
วันศุกร์ วันศุกร์ที่ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกหกครับผม ลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางครับผมของบ่าวแหลม ครับกับเซียนป่าตาลคนผู้เดียวกันเด้อพี่น้อง
ครับผม
ครับฉายาหาผู้เป็น เพิ่งเขามาพอเนาะเพิ่นเพิ่นสิบ่รู้ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผม เลขวิ่งครับพี่น้อง ครับเลขบอกมาเดี๋ยวได้ขออนุญาตมองหน้ามองหลังอีกกันนะ ครับมาเบิ่งนะครับเนาะในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับ บนล่าง บนล่างวิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด
มาแล้วลาวพัฒนา
ครับสองกับสามครับพี่น้องครับ สำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะสายวิ่งสายรูดกับบุคคลพลาดครับผม เด่นสอง
โอ้เด่นสองครับ
ครับรองสามครับพี่น้อง
เซียนป่าตาล วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
ครับเด่นสองรองสาม
หกหก
ครับมาเบิ้งตัวเลขจับคู่กันครับพี่น้อง
ดูไว้เป็นแนวทางครับ
สองสี่ สองห้า
สองห้า
สองหก
สองหก
ลาวพัฒนา
สามสี่ สามห้า สามหกครับผม
มีตัวฟันบ่บ่าวแหลม
เดี๋ยวนะ
ตัวเน้นๆเพิ่นเน้นๆมีให้เอฟ
หามจะหาพี่น้องเอฟ ซี
ซี บ่ครับ
ครับผมมีครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมนะพี่น้องครับ
โอ้เน้นสองสี่พี่น้องเอฟ
เด่นให้พี่น้องครับผมก็คือ
ซี ครับ
สองสี่ครับผมครับตัวเดียว โดดๆกันเลยครับ ซึ่งเวลาเราพิจารณาเราก็พิจารณาเบิ่งครับสำหรับตัวเน้นตัวเด่นเราก็ให้น้ำหนักเป็นพิเศษเนาะพี่น้อง
เซียนป่าตาล
ครับ
เนาะในการพิจารณา
ส่วนตัวบ่เน้นก็มาแรงคือกันเด้อครับเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิเฮาสิเจาะจงเอาแต่ตัวเน้นนะครับ
ครับ แม่นครับกับพิจารณา ครับ แม่นครับผม แค่ว่าตัวเน้นนี่ก็คืออยู่ในสูตรนี่
ครับ
มันชนกันเยอะครับผมครับ
เอาเอามาเบิ่งกันดูสูตร
เดี๋ยวขออนุญาต
สูตรที่
เขียน
คือจังบ่าวแหลมชี้แจงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ
ครับเขียนสูตรเต็มให้บึดเดียวครับผม
ศุกร์
อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขนะครับเนี่ยนี่คือสูตรเต็มครับผม
ครับผม
สูตรเต็มครับ แต่ว่าจับให้เพียง ครับผมหกหางนี่ครับครับผมสี่ครับผมหนึ่งกับสูตรเนี่ยก็คือ
อือฮึ
สูตรที่จับปกติจะจับก็คือสูตรหนึ่งกับสูตรสามครับผมสูตรหนึ่งกับสูตรสาม
ครับผม
ครับ สี่นี่พี่น้องสองเป็นอย่างคือกาฟันสี่สองสองนี่เด่นพี่น้องสังเกตเบิ่ง ครับสองเด่นครับ สี่นี่เด่นมาเลยครับผม สี่สอง
อืม
ครับซึ่งซึ่งกรณีถ้าสูตรชนกันลักษณะนี้นะครับโอกาสมาสูงครับซึ่ง กะมองแม่นว่า สองห้าสองหกบ่เก่งพี่น้องเพราะว่า
ครับ
ครับอยู่อยู่ในนี่หลักสองเนาะครับเนาะครับมันจะมีเพียงครับผม สองสี่สังเกตมั้งนะครับในสูตรหนึ่งครับผมหากับหกนี่บ่
ครับผม
บ่มีแต่ว่าสูตรนี้เก่งที่พี่น้องสูตรประกบตัวนี้เก่งครับผม
ครับ สี่ห้าหกนี่ติ
ครับสี่ห้าหกนี่เก่งครับผมมาทุกงวดครับผมครับสำหรับสูตรตัวนี้ยิงชนกันจังซี่ครับเป็นตัวเด่นเลยแหละเอามาชนนี่ก็โอกาสที่จะครับผมเต็มๆนี่มีสูง
ครับ ครับ
ครับ
เอาก็ เอฟ ซี ก็พอที่เข้าใจนะครับ เอฟ ซี ก็เบิ่งไปนำแล้วก็แคปหน้าจอไว้ก่อนครับพี่น้องเฮาครับแคปหน้าจอไว้ซะก่อน
ขออนุญาตขีดเส้นไว้ให้
ครับก็สำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยนะครับบนล่างวิ่งลูดนะครับ
พี่น้อง
สองครับ
เอาให้เบิ่งนิดหนึ่งพี่น้องความเสียดายเนาะครับเนาะ
รองสามนะครับ
ความเสียดายความเสียดาย
จับคู่นะครับมีสอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หกครับพี่น้อง ครับตัวเด่นเด่นบ่าวแหลมเด่นให้สอง สี่นะครับ เอามาเบิ่งเพิ่นสิให้โชว์ผลงาน
อ่ะ เลขสามตัวในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเด่นให้ตัวเดียว ที่ที่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันคือศูนย์ครับผมสองหก
สองหก อืม
เพราะว่าเจ้าของนี่มีเลขสองหกเด่น <coughs> ครับ
เอา
เสียดายพี่น้องพลาดแต้มเดียว
แม่น เสียดายเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องเฮาก็ เอาไปเบิ่งไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับมืออื่นดิเนาะหวยลาวออกอีกเนาะ
แม่นแม่นครับผม
ครับมืออื่นสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ ครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีกันสุขสุขคนนะครับกับลาวพัฒนาบ่าวแหลมนะครับ ครับขอบคุญขอบคุณบ่าวแหลมนะครับ
ครับผม
นำเสนอแนวทางให้ เอฟ ซี
ครับ
เดี๋ยวไปลุ้นไปเสี่ยง นะครับขอให้โชคดีกันสุขสุขคนเนาะ
โชคหมาน ครับผมโชคหมานปังๆกันพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ